ผมคิดว่าหุ้นเราน่าจะมี หุ้น นางฟ้าเวอร์ชั่นไทยแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกัน นะครับคืออาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมใหม่แต่ไม่ใช่หุ้นซอมบี้ อ่าก็เช่นอะไรครับ เอ โอ ที อ่าเราคงมี story อยู่แล้วเราคงทราบกันอยู่แล้วเนาะ เอ โอ ที Gulf นะครับ Delta Advance นะครับแล้วก็อย่างมี เค ที บี อย่างเงี้ยที่ผมนึกออกตอนนี้เลยนะ ห้าหก ตัวแล้วนี่ก็เป็น top top ห้า top เจ็ด เลยอะ ในใน Market Cap ของเราใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีหุ้นแบงก์บางตัวที่ก็แบบช่วยพยุงตลาดได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีหุ้นกลุ่มปูนที่ก็ค่อยๆขยับขึ้นมา มากไปตามเรื่องค่อยๆมานะครับอย่างเช่นปูนใหญ่ นะครับอย่างเช่นปูนกระดาษแพคเกจจิ้งอย่างเงี้ยนะ นะผมว่าถ้ามองภาพใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ดูมีหวังเหมือนกัน นะ แล้วก็มีกลุ่มท่องเที่ยวที่ยังพอพอฝากฝากไข้ได้แต่ฝากผีได้หรือเปล่าไม่รู้ นะก็พอได้พอได้นะครับนั้นโดยภาพใหญ่เนี่ยผมว่าเซ็ตปีนี้ผมมอง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะเซ็ตพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมอืม
ปี ในสิ้นปีที่แล้วผมมอง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มันก็เกือบถึงนะแต่ว่ามันก็เกือบเกือบแล้วมันก็ย่อลง นะนำโดยอะไรก็นำโดยไอ้ตะกี้ที่ผมไล่นั่นแหละครับ นะนำทัพโดยส่วนใหญ่พวกนี้ฮะเพราะถ้าพวกนี้เขาขึ้นกันคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเซ็ตก็ไปแล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็ valuation เราก็ไม่ได้สูงมากยกเว้นเดลต้านะครับ แล้วก็หุ้นก็มีการเติบโตของกำไรชัดเจน อย่าง เอ โอ ที อย่าง Advance อย่าง Gulf ใช่ไหมฮะอย่าง เค ที บี อย่าง Delta อย่างเงี้ย ผมว่า เนี่ยอย่างน้อยมันก็ฝากความหวังได้ในระดับหนึ่ง อันนี้มองในภาพภาพหุ้นนะแบบ bottom up นะ อันนี้มันก็จะมีหุ้นที่เราอาจจะมี อุตสาหกรรมใหม่แล้วกันบางอย่างเช่นหุ้นการแพทย์บ้างหุ้นอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆผสมเข้ามา เอ่อแล้วก็หุ้นเดิมๆที่เป็นพวก commerce นะเป็นพวก food จริงๆก็จะมีนะฮะที่มันอาจจะดีขึ้นอย่างเช่นหุ้น กลุ่มสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ ไอ ที ซี เป็นตัวตัวใหญ่นะครับ เป็นต้นอย่างเงี้ยผมผมว่า มันก็จะมีสีสันมากขึ้น